ชอบมากเลย
นี่ ไอ้คนข้างบ้าน หิวมาจากไหนเนี่ย กินช้าๆก็ได้มั้ง
พี่ชาติ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยสิจ๊ะน้องดาเมนูวันนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยไม่ต้องบอกก็รู้น้องดาทำใช่ไหมล่ะจ๊ะ
พี่ชาติก็
คุณผึ้งครับ คุณผึ้งคิดจะอยู่ที่นี่ จนกว่าตำรวจจะคลี่คลายคดีเพชรรัศมีจันทร์เลยใช่ไหมครับ
ทำไมถึงถามอย่างนั้นล่ะครับผู้กอง ก็ที่นี่เป็นบ้านของคุณผึ้ง เธอจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเธอ
ผู้กองเขาก็แค่เป็นห่วงนะคะคุณกฤษ อย่าลืมนะคะ ว่าที่คุณผึ้งต้องมาอยู่ที่เนี่ย ก็เพราะว่าเพชรรัศมีจันทร์
สกายเรดเดอร์ โจรกรรมเพชรไปได้ พวกคนร้าย ก็เลยพุ่งเป้ามาที่คุณผึ้ง
ฉันว่าทั้งคนร้ายทั้งตำรวจน่าจะเข้าใจผิดกันไปเองค่ะ
ใช่ ความซวยตกมาถึงกับผึ้งและพวกเราด้วย
คุณผึ้งต้องลำบากขนาดนี้ อาจเป็นเพราะอาถรรพ์ของเพชรรัศมีจันทร์ก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
หรือไม่ก็ เพราะสกายเรดเดอร์
ใช่ครับคุณมังกรพูดถูกไอ้สกายเรดเดอร์นี่แหละที่ทำให้ผึ้งต้องถูกตามล่า
ได้
ถ้าข้าเจอมันนะข้าจะอัดให้น่วมเลย
นั่งลงพี่นั่งลง
ไอ้ตัวแค่เนี้ยทำมันเก่งนะเราอะไอ้ขวด เอากินดีกว่า
ใช่ครับใช่เชิญเลยครับเชิญเลย เต้าหู้อร่อยมากเลยเฮีย
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมไม่รู้จริงๆว่าไอ้พวกที่มาไล่จับคุณผึ้ง มันเป็นใคร
แต่มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับ ที่คนคมกริช เป็นช่างภาพ ส่วนคุณมังกร เป็นนักธุรกิจ แต่กลับสู้กับคนร้ายได้สบายๆ
ทั้งที่คนร้ายที่ตามล่าเพชรเนี่ย เป็นอาชญากรข้ามชาติที่มีฝีมือทั้งนั้น
ที่ผมรอดมาได้ ก็เพราะโชคช่วยนะครับ
คุณคิดว่าคุณจะอยู่ที่นี่ อีกกี่วันครับ
ก็นานเท่าที่คุณผึ้งจะอยู่ที่นี่แหละครับ
จ่าเทพโทรมาค่ะ งั้น เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะออกไปตรวจสอบดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ
งั้นรอขอตัวนะครับ
ตามสบายครับ
คุณกฤษคะ
พาคุณมังกรเข้านอนแล้วเหรอครับ
โธ่คุณกฤษก็ คุณมังกรเป็นคนป่วยนะคะ
ก็ไม่รู้ ผมเห็นคุณผึ้งประคบประหงมคุณมังกรอย่างกับเด็กๆ ผมล้อเล่นนะครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณผึ้งเรียกผม มีธุระอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
มีค่ะ
บัคกะบูอินเตอร์